ขอต้อนรับสู่สมาธิภาวนาวันที่ 4 คาร์ล จุง นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ ได้พูดถึงเรื่องจิตไร้สำนึกที่สะสมมาในอดีต Collective Unconsciousness ว่าความเชื่ออะไรก็ตามที่เรายึดถืออยู่ เรามักได้รับการถ่ายทอดมาจากการรับรู้และประสบการณ์ของผู้อื่น ความเชื่อเหล่านี้แม้จะเริ่มมาจากการตั้งคำถาม ผ่านวัตถุประสงค์ที่พยายามหาคำตอบจากภายนอก แล้วยอมรับมาเป็นแนวทางว่าชีวิตที่ควรเป็นนั้นน่าจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันมาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณสูงสุดเบื้องบน และให้ท่านนำทางชีวิตของเรา เมื่อนั้นเราจะปลดปล่อยเสียงที่เราเคยยึดถือมาจากภายนอก และเราก็จะได้ใช้ชีวิตด้วยการรับรู้ถึงสภาวะสำนึกที่บริสุทธิ์แท้จริงมากขึ้น และเข้าสู่สนามพลังงานของจักรวาลอย่างเป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่เรากำลังใคร่ครวญพิจารณาถึงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์อยู่นั้น เราอาจจะตระหนักได้ว่าเงื่อนไขทางสังคมต่างๆมากมาย ได้ดึงให้เราเข้าสู่ความเชื่อที่คับแคบเพียงใด บางครั้งก็ทำให้เราวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องของเงิน บางครั้งก็บอกว่าเรานั้นมีโอกาสที่จำกัดและไม่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะอธิบายความหมายของความอุดมสมบูรณ์ไปในแง่คิดใดก็ตาม เช่น ความร่ำรวยทางวัตถุ ความรัก ความสุขสดใสในชีวิต เพื่อนฝูงที่มากมาย หรือแม้แต่การได้รับการยอมรับจากผู้คน เรามักจะคิดไปว่าสิ่งต่างๆมากมายเหล่านี้ ถ้ามันผ่านไปแล้ว มันจะไม่มีอีก และความอุดมสมบูรณ์อันไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ดูจะเป็นเพียงภาพลวงตา ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้มักเป็นประสบการณ์ของผู้คนที่ปรากฏอยู่บนโลกทางกายภาพแห่งนี้ แต่ถ้าคุณสามารถนำพาตัวเองให้อยู่ในภาวะสำนึกอันบริสุทธิ์ที่แท้จริง แต่ถ้าคุณสามารถนำพาตัวเองให้อยู่ในสภาวะสำนึกอันบริสุทธิ์ที่แท้จริง คุณจะได้พบว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นเรื่องที่แท้จริง และในเวลานั้น คุณจะสามารถเข้าถึงสภาวะที่เข้าใจได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้อย่างง่าย และทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ สภาวะแห่งความเข้าใจนี้ทรงพลังมาก ตอนนี้คุณเลือกอะไรอยู่ และจากนี้คุณจะเลือกอะไรสำหรับอนาคต ลองพิจารณา แล้วถามหัวใจคุณด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเอง และคุณจะได้คำตอบนั้น ขณะที่จิตไร้สำนึกที่สะสมมาจากอดีต หรือพูดง่ายๆว่าความเชื่อที่สะสมมาของเรานั้น บอกเรามาโดยตลอดว่าโลกกายภาพนี้มีเพียงเรื่องของความคิดกับกายเท่านั้น แต่เพราะว่าสำนึกอันบริสุทธิ์ของความคิดสร้างสรรค์และความเป็นไปได้ทั้งมวล เป็นที่ที่คุณสามารถได้รับอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ความปรารถนาไม่มีขีดจำกัด ขอเชื้อเชิญให้คุณได้โอบกอดความเป็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงที่สูงส่ง อันเป็นเนื้อแท้ ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นเนื้อแท้ที่บริสุทธิ์ ทิ้งอดีตทุกอย่าง ความคิดทุกสิ่งที่คับแคบของโลกกายภาพใบนี้ เงื่อนไขต่างๆที่สังคมสอนคุณมา และเข้าสู่จิตสากลแห่งจักรวาล ที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ สุขสำราญ ที่เต็มเปี่ยมมากมายมหาศาลด้วยความอุดมสมบูรณ์ ใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ มองเข้าไปในเรื่องต่างๆ แง่มุมต่างๆของชีวิตคุณ ความคิด ความเชื่อ เงื่อนไข ข้อแม้ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีมุมมองทั้งหมด กระทั่งมันกลายมาเป็นคุณในวันนี้ จากนั้นให้คุณลองนึกภาพใหม่ๆ ความเป็นไปได้ใหม่ๆของตัวคุณ และพิจารณาอย่างลึกซึ้งว่า ถ้าตัวฉันอยู่ในภาวะที่สูงที่สุด จะเป็นอย่างไร ฉัน คนที่อยู่ในสภาวะสูงสุด จะเป็นอย่างไร ถ้าตอนนี้คุณเลือกได้ที่จะอยู่ในสองสภาวะนี้ คุณเลือกที่จะเป็นคนแบบในสภาวะไหน แบบคนเดิมหรือคนใหม่ในสภาวะสูงสุด ทางเลือกใหม่ๆ ที่คุณสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ณตอนนี้ มีอะไรบ้าง ที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่คุณหวังไว้ การภาวนาในวันนี้ ขอให้เรามุ่งความสนใจไปที่แนวคิดที่ว่า จากนี้ต่อไป ฉันเชื้อเชิญให้ความอุดมสมบูรณ์อันเหลือเฟือ เข้ามาสู่ชีวิตฉัน จากนี้ต่อไป ฉันเชื้อเชิญให้ความอุดมสมบูรณ์อันเหลือเฟือ เข้ามาสู่ชีวิตของฉัน และขอให้คุณนั่งในท่าที่สบายเพื่อจะเข้าสมาธิภาวนา วางมือลง แล้วหงายมือลงบนตัก หลับตาเบาๆ ให้ความรู้สึกกลับเข้ามาอยู่ภายใน ที่จุดศูนย์กลางกายของเรา จุดที่ร่างกายของเราเป็นจุดศูนย์กลาง เชื่อมต่อใจของคุณไปยังเบื้องบน ที่คุณจะสามารถสัมผัสกับสภาวะสูงสุดของจักรวาลได้ ปล่อยวางความคิดทั้งหมด นิ่ง เพียงสังเกตลมหายใจเข้าออกของคุณ ให้ลมหายใจเข้ารู้สึกสบาย ลมหายใจออกของคุณผ่อนคลายเบาสบายลงทุกๆลมหายใจ ให้ความสุขความสงบนี้กระจายผ่านเข้าไปในตัวคุณ นานเท่านานตราบที่คุณต้องการ มนตราสันสกฤตสำหรับวันนี้คือ อหัม บรามัสมี แก่นแท้ของตัวฉัน คือความเป็นจริงอันสูงสุด แก่นแท้ของตัวฉัน คือความเป็นจริงอันสูงสุด หากคุณเผลอ คิดเรื่องอื่น หรือมีเสียงจากสภาพแวดล้อมภายนอกเข้ามา คุณแค่รีบกลับมาอยู่กับความรู้สึกภายใน แล้วก็ท่อง มนตรานี้ต่อไป ค่อยๆรู้สึกถึงมือ ถึงเท้าและลมหายใจของคุณ ปรับลมหายใจให้สบายขึ้น แล้วค่อยๆลืมตากลับมา จากนี้ไปอยากให้คุณโอบกอดแนวคิดที่ว่า ฉันเชื้อเชิญให้ความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟืออันเป็นนิรันดร์เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเชื้อเชิญให้ความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟืออันเป็นนิรันดร์เข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันเชื้อเชิญให้ความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟืออันเป็นนิรันดร์เข้ามาสู่ชีวิตของฉัน นามัสเต